朝日が昇るいつかを追いかけ。
สวัสดีค่ะ บ้านโมริตารีวิววันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวแกะขนมลุ้นการ์ดกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราได้ขนมใหม่มาอีกแล้ว เราไปเริ่มแกะกันเลยค่ะทุกคน
僕を連れて進め。
ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ค่ะ เรามาลุ้นกันเลยว่าวันนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไร EP นี้ก็ EP ที่ 23 แล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตาด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าวมาแล้ว เฮ้ย มันคือ มุอิจิโร่ ทุกคนอันนี้เป็น อุ๊ย เราได้เป็นการ์ดเล็กอะทุกคนมุอิจิโร่นะคะทุกคนถือดาบด้วย ว้าวว้าวว้าว มุอิจิโร่มามุมนี้ก็น่ารักนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นการ์ดไซส์เล็กนะคะทุกคนเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน นี่ค่ะมุอิจิโร่ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลัง อ่ะ ตกละ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะรีวิวด้วยนะคะทุกคน ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย